สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอสูตรหวยปักหน่วยลาว สูตรนี้ถูกมาแล้วสามงวดซ้อน วิธีคิดก็ง่ายๆนำผลออกย้อนหลังหนึ่งงวดและสองงวดมาลบกันนะครับ แล้วก็เอาแค่หลักหน่วยนะครับ มาเป็นตัวผลลัพธ์นะครับของเลขหน่วยลาวนะครับ วันนี้ เก้าเจ็ดลบสามสาม ได้หกสี่ เอาแค่เลขสี่นะฮะผลออกคือ เก้าสามสี่สี่ นะฮะ ถูกเลขสี่นะฮะ ถูกหลักหน่วยนะครับ แล้วก็วันนี้ เก้าเจ็ดลบสี่สี่ ได้ห้าสามนะ ผลออกคือ เก้าศูนย์ศูนย์สาม นะฮะ ถูกหลักหน่วยเหมือนเดิมนะฮะ ตรงนะครับ แล้วก็วันนี้ สี่สี่ลบศูนย์สาม นะฮะ ได้เลขท้ายคือเลขหนึ่งนะครับ เลขที่ออกคือ สามศูนย์หกหนึ่ง นะ ก็ถูกหลักหน่วยนะฮะ ตรงนะครับ ปักหน่วยลาว มางวดเอ่อที่กำลังจะถึงนี้นะครับ ก็คือ หกหนึ่งลบศูนย์สาม ได้ห้าแปดนะฮะ ก็ได้เลขแปดนะ เป็นเลขปักหน่วยลาวของเรานะครับ ประจำวันที่เท่าไหร่ ยี่สิบห้านะฮะ ก็คือวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะฮะ เลขปักหน่วยลาวคือเลขแปดนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้มีไว้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบ สวัสดีครับ